สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับวันนี้ราคาอาจจะผันผวนไปบ้างเพราะว่าบางชนิดก็ปรับขึ้นบางชนิดก็ปรับตัวลดลงนั่นเองครับจะมีชนิดไหนปรับตัวขึ้นและลดลงเดี๋ยวเราค่อยไปรับชมรายละเอียดกันนะครับสำหรับราคาตรงนี้ก็คือเป็นราคากลางนั่นเองครับก็ต้องทำความเข้าใจราคาท้องถิ่นก็จะขายได้อีกราคาหนึ่งบวกหรือลบก็ราวสามบาทในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้หกสิบสี่บาทวันนี้ไม่ดีปรับตัวลดลงไปสี่สิบสตางค์ราคาท้องถิ่นหกสิบเอ็ดบาทยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้เจ็ดสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ปรับลดลงสี่สิบหกสตางค์ราคาท้องถิ่นเจ็ดสิบสองบาทสี่สิบหกสตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้เจ็ดสิบหกบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ปรับลดลงเจ็ดสิบห้าสตางค์ราคาท้องถิ่นเจ็ดสิบสามบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดบาทหกสิบเก้าสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาหกสิบห้าสตางค์ราคาท้องถิ่นห้าสิบสี่บาทหกสิบเก้าสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สด ยี่สิบแปดบาทแปดสิบสี่สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาสามสิบสองสตางค์ราคาท้องถิ่นยี่สิบห้าบาทแปดสิบสี่สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาสามสิบสี่สตางค์ราคาท้องถิ่นยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบเจ็ดบาทสี่สิบเก้าสตางค์ปรับบวกเพิ่มมาสี่สิบสามสตางค์ราคาท้องถิ่นสามสิบสี่บาทสี่สิบเก้าสตางค์และยางก้อนถ้วยยางเครปวันนี้สี่สิบบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาสี่สิบห้าสตางค์ราคาท้องถิ่นสามสิบเจ็ดบาทสี่สิบสตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ